เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องของสว
คือ
5 วันแล้ว
การเลือกสวเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราคุ้นชินเลยนะแต่ก่อนเราจะมีคำว่าเลือกตั้งแต่มันประชาชนไม่ได้เลือก
ค่ะ
มีผู้แทนที่ยอมเสียเงิน 2,500 บาทเป็นผู้สมัครด้วยเป็นผู้เลือกด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องเรียกว่าเลือกสว
ใช่ค่ะ
วุ่นวายมาตั้งแต่ยังไม่รับสมัครตั้งแต่ประกาศกติกาก็ร้องกันแล้ว
ตั้งแต่บอกแล้วว่าสามารถหาเสียงจะเรียกว่าอะไรไม่ได้เรียกว่าหาเสียงอะ
รับ ก็ร้องศาลปกครองใช่
สามารถแนะนำตัวยังไง
แนะนำตัว
ร้องกันไปร้องกันมาจนถึงวันนี้ก็ร้องอีกค่ะ
ร้องหนักเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยว่าที่ผู้สมัครไปร้อง
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มคนหน่อยแต่ช่วงนี้ผู้สมัครเนี่ย ผู้สมัครที่ไม่ได้ผ่านเข้าไป300อ่ะจาก 3,000 น่ะ ร้องกันเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
ครับ
วันก่อนเรานำเสนอไปแล้วนะคะว่าไปที่กกต.กันหลายกลุ่มเลยวันนี้ก็ไปอีกเช่นกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ที่สำนักงานกกต.เองก็ยังคงมีคนไปร้องอยู่เป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 12 ไปพร้อมกับตัวแทนในกลุ่มนี้ยื่นหนังสือต่อกกต.คัดค้านการประกาศรายชื่อสว200 คนที่ได้รับการเลือกในครั้งนี้ แกนนำของเขาก็คือคุณจักรพงษ์คงปัญญาเขาบอกว่าหลังจากเลือกสวและเห็นรายชื่อสวแล้วกฎหมายระบุไว้เลยว่าให้เว้นเอาไว้5 วันก่อนแล้วค่อยประกาศรับรอง ปรากฏว่าช่วงนี้เมื่อเห็นปัญหาเกิดขึ้นหลายๆอย่างเขาก็มองว่ากกต.เองก็ควรจะดูเพราะผลการเลือกที่มันออกมามันได้คนที่ไม่ตรงกับอาชีพอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ไปดูแล้วเราจะเห็นตามหน้าสื่อและเห็นตามเอกสารที่กกต.ระบุเอาไว้เลยค่ะว่าหลายๆอย่าง มันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพนั้นๆเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราเองก็จะต้องช่วยกันตรวจสอบถูกไหมคะจะได้เกิดผลดีแล้วก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตอนเลือกเนี่ยโอเคละมันเป็นประชาธิปไตยก็จริงแต่มันอาจจะเป็นประชาธิปไตยแบบไม่เต็มใบ เขาเลยต้องมาร้องเรื่องนี้เห็นไหมคะมันไม่ใช่เรื่องหัวนะไม่ใช่เรื่องทุจริตนะแต่เป็นเรื่องการให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่ได้รับการเลือกเลย
เขาบอกเลยนะเขาไม่ได้ขี้แพ้ชวนตีนะ
ค่ะ
แต่เอาเป็นทางการเลยฮะวันนี้ที่ศาลปกครอง นายจตุรันบุญเพ็ญจรัตน์ เลขากลุ่มเคลียร์โพลิติก ในฐานะอดีตผู้สมัครวุฒิสภากลุ่มที่ 20 กลุ่มอื่นๆกรุงเทพมหานครยื่นฟ้องคณะกรรมการเลือกตั้งต่อศาลปกครองสูงสุด ข้อหานะฮะปล่อยปละละเลยในการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครไม่ดำเนินการจัดการเลือกสวให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญจึงขอให้ศาลเปิดไต่สวนฉุกเฉินเพื่อพิจารณาสั่งระงับการประกาศรับรองการเลือกสวเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสว200คนและผู้อยู่ในบัญชีสำรองอีก100คนว่ามีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ค่ะคุณจตุรันยังบอกด้วยนะคะว่าเห็นกระบวนการเลือกสวมาตั้งแต่รับสมัครตั้งแต่การเลือกอำเภอจังหวัดมาถึงประเทศมันเหมือนเป็นวิบากกรรมค่ะคุณผู้ชมประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแต่หลังจากการเลือกเสร็จเอาเรื่องนี้ทำไมกลายเป็นวาระแห่งชาติกันไป ประชาชนไปโฟกัสที่การเลือกตั้งว่ามันมีกลโกง การจัดตั้ง มีกลุ่มอาชีพของคนที่เป็นว่าที่สวใหม่ เขาก็ย้ำบอกว่าเขาไม่ได้ด้อยค่าอาชีพเลยนะ แต่ว่ากระบวนการได้มากระบวนการเข้ามาของบางคนเนี่ยมันดูแปลกๆ มันไม่น่าจะเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ค่ะ
แล้วมาก็คือมีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะ โดยเฉพาะหลักฐานจากสวสมชายแสวงการนะ หนังสือท้วงติงจากนายก้านณรงค์จันทิก ประธานคณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภา และก็หลักฐานการนับคะแนนที่เป็นศูนย์คะแนนของผู้สมัครสว รวมถึงกลุ่มอาชีพที่นำมายื่นประกอบพิจารณาของศาล และก็ <coughs> ในวันเลือกเนี่ยตนก็ไม่มีการทักท้วง เพราะเห็นว่ามีคนยื่นเรื่องเยอะแล้ว ก็ตั้งใจมาศาลปกครองเลย
ใช่ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่ากกต.ชี้แจงว่าจะมีการรับรองไปก่อนแล้วค่อยสอยทีหลัง คุณจตุรันบอกไม่ได้ ตนไม่เชื่อมั่นในแนวทางนี้ จากการทำหน้าที่ที่ผ่านมาของกกต.ตั้งแต่การเลือกตั้งใหญ่ ทุกวันนี้ให้ใบแดงใบเหลืองกี่คน หลังปล่อยผ่านเข้าไป เป็นคำพูดที่กกต.สามารถพูดได้ แต่ความเชื่อมั่นของประชาชนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นบอกตรงๆว่ายังไม่เชื่อมั่น
เขาไม่เชื่อว่าจะมีสอยภายหลังนะคะ มีเสียงของคนที่ไปร้องเรื่องนี้ฟังกันหน่อยค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาทั้ง200ท่านไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง แล้วเราก็เห็นกระบวนการการขั้นตอนที่มันผิดกระบวนการตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ยนะตั้งแต่ขั้นตอนการรับสมัครมาระดับอำเภอมาระดับประเทศนะครับโอ้มัน แปลกไปหมดเลยนะครับ มันเขาเรียกว่ามันคนบอกวิปริตบางคนบอกว่าอัปลักษณ์กลายเป็นสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้มันดูการขาดความชอบธรรมที่จะเข้าไปทำหน้าที่ เพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะแล้วบางจังหวัดก็ไม่มีตัวแทนของสมาชิกวุฒิสภา บางกลุ่มอาชีพก็ดูตรรกะมันผิดเพี้ยนไปหมด ฉะนั้น ก็เลยให้กกต.ตรวจสอบนะครับยังมีเวลาตรงนี้นะครับ จาก 40,000 กว่าคนเนี่ยผมไม่เชื่อว่ากกต.ไม่มีหลักฐานเลยหรอกนะเรื่องของการหลักฐานการจ่ายเงินเนี่ยนะครับผมว่ากกต.มีนะอยู่ที่ว่ามันจะสืบไปถึงหรือเปล่านะแล้วก็ผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ลงสมัครสวที่อาจจะหลงผิดไปจากการชักจูงก็ดีนะครับจากการถูกชักจูงในทางที่ผิดนะครับและทำให้ตนเองเนี่ย บางทีก็ถูกด้อยค่านะ มีการจ่ายเงินรับเงินจริงและถูกการหักหลังเนี่ยนะ ให้เปิดเผยข้อมูลมาต่อกกต.นะครับไปยื่นที่กกต.เลยอันนั้นไม่ต้องไปยื่นที่ผมนะครับแสดงข้อมูลกันออกมาและนี่เป็นการเขาเรียกว่า เป็นการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
ปรากฏการณ์การเลือกที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้เริ่มมีเสียง ถามว่ามีสวไว้ทำไมแล้วนะ
ค่ะ
ว่าเราจะมีสมาชิกวุฒิสภาไว้ทำไมแล้วก็บางพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาเสนอเลยว่าไม่ควรมี
ค่ะมีสภาเดียวก็ได้นะคะเรื่องของการเลือกสวครั้งนี้ก็เป็นวิบากกรรมจริงๆค่ะแล้วก็เป็นปัญหาสุดท้ายแล้วมันจะเดินหน้ากันต่อไปได้อย่างไรเดี๋ยวเราสนทนาพูดคุยกันนะคะกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้งด้วยและท่านก็ยังเป็นผู้สมัครสวในรอบนี้ด้วยก็สวมหมวก2ใบเลย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอิทธิพันธ์ และก็คุณชาดานะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์นะอาจารย์คลุกคลีกับการเลือกตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนเป็นกกต.เป็นนักวิชาการเป็นองค์กรกลาง อยากให้อาจารย์มองปรากฏการณ์เลือกสวครั้งนี้ว่าดูแล้วเหมือนประชาชนเนี่ยจะคลางแคลงใจรุนแรงกว่าทุกครั้งไหมฮะ
คือต้องบอกว่าการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทยเนี่ย มันไม่เคยนิ่งฮะ
ครับ
คำว่าไม่เคยนิ่งคือหมายความว่ายังหาสูตรวิธีการที่จะให้ได้มาซึ่งลงตัวไม่ได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย สมัยแรกๆเนี่ย ตั้งแต่ 2489 เนี่ยสวก็จะเป็นเหมือนกับมาจากการแต่งตั้งอะนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องมือของฝ่ายรัฐบาลในการที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาคานกับทางฝ่ายสส
ครับ
แล้วก็อาจจะมาช่วยสนับสนุนเป็นหลังพิงให้กับทางฝ่ายรัฐบาลเป็นหลักนะครับคนที่มีอำนาจเป็นหลัก
ครับ
จนกระทั่งถึงปี 40 เนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการเลือกตั้ง 100% นะครับซึ่งการเลือกตั้ง 100% ดังกล่าวเนี่ย ก็จะมีเสียงครหากัน นะครับคือก็ได้คนดีละแต่ก็จะมีเสียงครหากันว่า ในบางพื้นที่เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซง
อืม
นะครับเช่นบางทีตัวเองเป็นสสก็ส่งภรรยาเป็นสว
ฮะ
เขาก็เลยบอกเป็นสภาผัวเมียอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วพอปี 50 เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่อีกทีหนึ่งเป็นเลือกตั้งครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาจากการสรรหาครึ่งหนึ่ง เลือกตั้งก็ 77ก็ตอนนั้น 76 จังหวัดก็
ครับ
76 คนจังหวัดละคน แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยอีก 74 คนก็มาจากกระบวนการในการสรรหา ก็จะเกิดเสียงครหาอีกบอกว่า อะไรนะทำงานกันร่วมกันไม่ค่อยได้เป็นปลาสองน้ำ นะครับฝ่ายหนึ่งมาจากประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งมาจากการสรรหาก็ว่ากันไปว่ากันมานะครับ ซึ่ง ฮัลโหลได้ยินนะครับ
ครับชัดเจนฮะ
ค่ะได้ยินค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ครับ
ครับผมนะครับก็กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดอ่อนข้อบกพร่องอีก จนกระทั่งมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ปี6ในปี
57 ครับ
57พอรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยก็ร่างกติกาออกมาว่าสวเนี่ยจะมาจากการเลือกกันเอง นะครับในกลุ่มอาชีพต่างๆ 20 กลุ่ม แต่ว่าก็มีบทเฉพาะกาลอีกบอก5 ปีแรกเนี่ยนะครับของการมีรัฐสภาเนี่ย ก็ขอให้มาจากการแต่งตั้งซะเป็นส่วนใหญ่ อย่าบอกทั้งหมดก็พูดว่าได้นะเพราะว่าสวตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย จะมี 250 คน โดยที่ 194 คนมาจากการแต่งตั้งของคสช.อีก 6 คนเป็นโดยตำแหน่งก็จะเป็นพวกผบ.เหล่าทัพทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็อีก 50 คนเนี้ยมาจากกระบวนการการเลือกกันเองแบบนี้แหละนะครับ แต่จะเลือกกันเองให้เหลือ 200 คน แล้วก็ไปให้คสช.จิ้มอีกทีหนึ่งให้เหลือ 50 คน โดยก็บอกว่าการทดลองคราวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการทดลองเพื่อที่จะได้ทำจริงในหลังจากครบ5 ปีเนี่ยได้ไม่เป็นปัญหา
ครับ
แต่พอมาทำจริงมันไม่เหมือนที่ทดลองอะทดลองช่วงนั้นไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ก็ทำจริงก็กลายเป็นว่าปัญหาเกิดขึ้นมากมายมหาศาล
ครับ
มันก็อาจจะเป็นบอกว่าสิ่งที่ทดลองกันในช่วงปี 62 เนี่ย มันอาจจะเป็นการทดลองที่เรียกว่าไม่เต็มรูปแบบ เนื่องจากว่าทุกคนก็จะรู้อยู่ว่าถึงคุณจะสมัครถึงคุณจะสรรหากันเองเลือกกันเองไปถึงขั้นสุดท้ายก็คสช.จิ้มอยู่ดี เพราะนั้นถ้าไม่ใช่คนของคสช.หรือไม่รู้จักคุ้นเคยแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นจะมีคนสมัครเพียงแค่ประมาณสัก 6,000 กว่าคนครับ
อืม
อืม
นะครับก็
ค่ะ
ครับ
เลยเหมือนกับไม่ได้รับบทเรียนที่จะมาปรับปรุงใช้ในคราวนี้
ฮะ
อืม
พอมาคราวนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ฮะ
ตั้งแต่เริ่มของการที่จะรับสมัคร
ประกาศระเบียบก็มีปัญหาแล้วฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่
<chuckles> ฮะ
แล้วกกต.เองก็ไม่นิ่
อืม
งคือกลับไปกลับมา
ครับ
นะครับ เรื่องของบัตรเลือกใช่ไหมก็ออกเป็นรูปแบบหนึ่งพอใกล้ๆ10 วันก่อนจะเลือกเนี่ยก็เปลี่ยนรูปแบบอีกอะไรประมาณแบบเนี้ยคู่มือก็อย่างหนึ่งบัตรจริงก็อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยทำนองนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเกิดความ
อืม
ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เรื่องกติกาการแนะนำตัวตอนแรกก็ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่แต่ไปหมดเลย
อืม
ค่ะ
ฮะ
ครับจนกระทั่งเอ๊ะแล้วคุณจะไปแนะนำตัวกันเองได้ไงในเมื่อเราไม่รู้จักกัน
อืม
นะก็ลองใช้เปิดโอกาสให้แนะนำต่อสาธารณะได้นะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นปัญหา อย่างที่ว่าครับว่าตั้งแต่ระเบียบ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการรับสมัครครับว่า ใครจะบอกตัวเองว่าอยู่กลุ่มอาชีพอะไร มันแทบจะไม่มีการตรวจสอบกันเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นะก็เป็นเหมือนกับว่าอะไรให้แต่ละคนระบุตัวเองครับว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มอาชีพอะไร แล้วก็หาใครมารับรองอีกหนึ่งคนกันนั่นเอง
ค่ะ
ก็เลยเกิดปัญหาที่เราใช้คำว่า แต่ละคนก็จะมองโอกาสของตัวเองที่จะเข้าไป นะครับบางทีก็ใช้วิธีการกะเกณฑ์คนมาสมัครเยอะๆ
ฮะ
เพื่อที่จะให้เลือกกันเองแล้วสามารถจะผ่านเข้าไปในรอบลึกๆได้
ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับตอนนี้เขาเรียกสวว่าที่สวทั้ง200ว่า เป็นสภาจัดตั้งเลยฮะอาจารย์ฟังแล้วมันใกล้เคียงไหมในฐานะก็ไปอยู่กับฐานะผู้สมัครมาด้วย
คือการความสำเร็จในการที่จะได้เป็นสวเนี่ย จะเป็นแบบอิสระไม่เกี่ยวข้องกับใครเนี่ยโอกาสจะน้อยมากครับ
ครับ
นะคืออย่างไรก็ตามคุณจะต้อง คือชื่อเสียงคุณความดีประวัติความเป็นมาประสบการณ์เนี่ยเป็นปัจจัยที่เอามาใช้ในการประกอบในการตัดสินใจเลือกน้อยมาก
ครับ
นะครับที่สำคัญคือจะต้องมีพวกมีคนซึ่งอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนและพร้อมจะเลือกเรา
ฮะ
นะครับซึ่งก็ทำให้เกิดกระบวนการในการจัดตั้งเกิดขึ้น
ฮะ
ถามว่าใครจัดตั้งบ้างผมอยากจะบอกว่าทุกกลุ่มแหละครับที่เขามีส่วนที่จะเข้าไปเป็นผู้สมัครเนี่ยเขาก็จะต้องมีการ
ฮะ
หาวิธีการในการที่จะรวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นพรรคเป็นพวกกันเพื่อจะเลือกกันเองให้ได้
ครับ
ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ย ก็อาจจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดอะที่เขาอาจจะสามารถที่จะได้เสียงสักประมาณ50เสียงจากทุกกลุ่มอาชีพอะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลาสุดท้ายจะเลือกไขว้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขามียืนพื้นที่50เสียง
ครับ
อืม
ก็จะ
อืม
เข้ามาเป็นสวได้ ครึ่งหนึ่งของสภาทั้งหมดประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับที่อาจารย์ไล่เรียงมาเนี่ยตอนนี้คนก็ร้องกันระงมเลยโดยเฉพาะผู้สมัครเนี่ยล่าสุดก็ร้องศาลปกครองให้ระงับการประกาศผลอะไรเงี้ย กกต.มีทางเลือกอื่นไหมจะประกาศไปรับรองทีหลังในมุมมองอาจารย์เนี่ยจะไปทางไหนดีฮะ
คือขณะนี้คำร้องนี่ก็ร้องกันไปนะครับ ก็จะมีการร้องทั้งในแง่ของคุณสมบัติส่วนบุคคล ก็จะเป็นการร้อง ผู้ที่ได้รับเลือกบางคน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ร้องกันไปก็แล้วแต่ว่าจะมีหลักฐานมากน้อยเพียงไรนะครับ นะว่าอย่างเช่นบางทีอาจจะแจ้งคุณสมบัติที่เป็นเท็จ หรืออาจจะสมัครผิดกลุ่มอะไรทำนองนี้นะฮะหรืออาจจะมีกระบวนการในการ เลือกซึ่งอาจจะมีการไปเสนอประโยชน์กับใครยังไงบ้างอันนั้นก็ร้องตัวบุคคลไป อันนี้จะไม่มีผลทำให้เกิดการเลือกที่เป็นโมฆะนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นผลต่อบุคคลเท่านั้นครับ
ครับ แล้วเลื่อนไหมฮะเลื่อนจะต้องเลื่อนไหมฮะ
อืม อาจารย์ฟันธงได้ไหมคะว่าวันที่3กรกฎาคมนี้จะมีการประกาศได้ครบทั้ง200คน
ต้องไปถามกกต.ถามผมไม่ได้
ฮะ
นะครับถามผมไม่ได้แต่ว่าการร้อง
อืม
ในประเด็นของการชะลอผลเนี่ย ก็ถ้าหากว่าไม่มีคำสั่งศาลเนี่ยผมก็คิดว่ากกต.เองเขาก็คงจะ ประกาศทั้งหมดนั่นแหละแต่อาจจะขยับช้าไปบ้าง นะเพื่อให้รู้สึกว่าได้มีกระบวนการในการตรวจสอบนะครับหรืออาจจะศาลความจริงก็ช้าไปวันหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเดิมเขากำหนดไว้วันที่2ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่ามันไม่ได้มีคำสั่งศาลในการบังคับอะไรนะครับ ผมก็คิดว่ากกต.ก็คงจะประกาศทั้งหมดแต่อาจจะล่าช้าบ้างเล็กน้อยนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
ไม่ได้ล่าช้ามากนะครับ
อาจารย์ครับ
ล่าช้าให้พอดูว่าเหมือนกับได้ทำงานบางอย่างแล้วอะไรประมาณ
ครับ ฮะ
ค่ะ
แบบนั้น
ครับคำถามสุดท้ายอาจารย์ถึงจุดนี้เนี่ย ระบอบที่เราใช้อยู่เนี่ยควรจะต้องมีสภาพี่เลี้ยงอย่างสวไหมฮะเราควรจะใช้สภาเดี่ยวไหมฮะในมุมมองอาจารย์
คือมันก็ขึ้นอยู่กับการมองถึงบทบาท นะฮะว่าสวเนี่ยมีไว้เพื่อทำอะไรนะครับหนึ่งคือกลั่นกรองกฎหมาย สองก็คือให้ความเห็นชอบต่อองค์กรอิสระ สามกำกับตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะผ่านกลไกต่างๆจะเป็นกรรมาธิการก็ดีจะเป็นการอภิปรายให้ความคิดเห็นต่างๆก็ดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ สี่ก็มีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขกฎหมายสำคัญ นะเช่นรัฐธรรมนูญนะครับหรือกฎหมายประกอบต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆหน้าที่อื่นก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญว่าต้องประชุมร่วมกันกับสสในเรื่องอะไรบ้าง ก็ประมาณ16เรื่องนะครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของสวที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ก็ต้องถามมาว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถออกแบบที่จะมีกลไกทดแทนสวได้หรือไม่ ถ้าออกแบบให้มีกลไกที่ทดแทนสวได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีสว แต่ถ้าเราคิดว่ามันยังมีความจำเป็นจะต้องทำหน้าที่นู้นหน้าที่นี้อยู่เนี่ย ก็มีไปก่อนแต่ว่าก็ต้องไปปรับปรุงกระบวนการในการได้มาว่าให้มันดูไม่มีเสียงบ่นจากประชาชนมากเท่านี้นะครับ
ฮะครับ ได้ครับอาจารย์ฮะกราบขอบพระคุณมากครับชัดเจนครับอาจารย์ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ ท่านก็มาอธิบายให้เราฟังไล่เลียงตั้งแต่สวในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยนะคะมีใจความหนึ่งก็คือว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน
ประวัติศาสตร์ <laughs> ตั้งแต่ชุดแรกเลย ครับ ฮะมีสภาผัวเมีย
และแต่ละครั้งอ่ะมันก็ไม่เคยมีความสมบูรณ์ของมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ใช่จากสภาผัวเมียก็เป็นสภาคนละครึ่ง
ค่ะ
<laughs>
สุดท้ายเราจะได้สวครบ200 คนหรือไม่อยู่ที่กกต.แล้วนะ
ฮะ แต่ฟังอาจารย์แล้วดูเหมือนว่าเรื่องล้มเรื่องโมฆะเนี่ยคงอยู่ที่ศาลนะแต่ว่าน่าจะเดินหน้าประกาศได้
ยากนะ ค่ะ